Dekungcaster TV Dekungcaster TV นั้นเป็นช่อง content creator แนวแอนิเมชันเรียบๆ ที่มีด้วยความฮา ความน่ารัก และก็ความสั้น 3 สิ่งนี้เป็นส่วนผสมที่สำคัญในช่องของ Dekungcaster TV และวันนี้เราจะมาแกะรอยประวัติที่แท้จริงของ Dekungcaster TV ว่าจริงๆ แล้วเขานั้นเป็นมาอย่างไร และช่องกำเนิดได้ไง Dekungcaster TV หรือชื่อเล่นชื่อว่าเดย์นะครับ มีอายุแค่17 เข้าร่วม YouTube วันที่ 25 ตุลาคม 2015 เดย์ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการ์ตูน Roblox และเล่นเกม Roblox นิสัยของเดย์คือการชอบฟังเพลงไม่ชอบพูด และการลงคอนเทนต์นั้นส่วนใหญ่แล้วลงตามอารมณ์ ส่วนใหญ่แล้วลงตามอารมณ์ ส่วนใหญ่แล้วลงตามอารมณ์ เดย์เคยมีเป้าหมายไว้ว่าสักวันหนึ่งอยากจะมีผู้ติดตามนับ 1 ล้าน Subscriber ซึ่งเคยมีเป้าหมายไว้ก่อนหน้านี้แล้ว เช่น 29 พฤศจิกายน 2015 100 sub 14 สิงหาคม 2016 1,000 sub 13 เมษายน 2019 10,000 sub และ 26 กุมภาพันธ์ 2021 100,000 sub ตัวละครแอนิเมชันของเดคุงนั้น เป็นแนวบ้องแบ๊วน่ารัก แล้วก็มีความฮาในบางครั้ง ส่วนใหญ่แล้วนักมักจะออกไปแนวตลกขำขัน แล้วก็รวมกับน่ารักไปด้วย เป็นการรวมตัวกันนะครับ แต่ช่อง Dekungcaster TV ไม่ได้มีไว้สำหรับเด็กนะครับ เขาไม่ได้ล้อเล่นนะครับ เพราะคลิปวิดีโอการ์ตูน Roblox ของเดย์นั้น บางครั้งอาจจะเจาะจงไปถึงเรื่องทางเพศ หรือว่าสื่อลามกที่ไม่ดี แต่รู้ไหมครับว่ากว่าเดคุงจะกลายมาเป็นยูทูบเบอร์100,000 sub ได้ ต้องผ่านร้อนผ่านหนาวมากับสิ่งหลาย ๆ อย่าง เช่นเกม Minecraft GTA และเกม Roblox ใช่ครับ การที่คุณจะดังได้นั้นต้องเริ่มจากการ live stream ก่อนครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าหลายคนรู้ว่าการ live stream แน่นอนว่ามันต้องไม่ดัง ในยุคแรกเดย์ไม่ได้คิดอะไรมากครับ นอกจากการ live stream ไปวันๆนะครับ จนสุดท้ายแล้วก็คือทนไม่ไหวครับ ก็เลยออกมาทำคลิปอะไรมั่ง คือคลิป Illuminati Confirm คลิป Illuminati เป็นคลิปที่จะเอายูทูบเบอร์หลายๆ คนมาจ้ำจี้จ้ำไชจนสุดท้ายเกี่ยวข้องเกี่ยวกับ Illuminati ให้ได้ ซึ่งในสมัยก่อนนั้นคนไทยนั้นมักจะเอาคอนเทนต์แนว Illuminati มาลงในช่องของตัวเอง เพื่อหวังว่าสักวันหนึ่งช่องนั้นจะมีคนติดตามและมียอดดูเพิ่มขึ้น แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ผลครับ แต่เดคุงนั้นสามารถทำได้ สาเหตุมันง่ายมากครับ เพราะว่าในช่วงนั้นเดคุงนั้นหันไปลงคลิปแนวตัดต่อที่ทำคลิปแนว Illuminati หลายครั้งมาก ไม่ว่าจะเป็น Entity Arm Scarin คัชชา Want to Play ซึ่งพอเจ้าตัวรู้นะครับว่าการทำคลิปแนวเล่าเรื่อง Illuminati นั้น มันได้ผลกับช่องตัวเอง ก็เริ่มที่จะลงเรื่อยๆนะครับ ลงเรื่อยๆ ถึงแม้ว่ามันจะดูน่าเบื่อแต่เขาก็ยังลงนะครับ เพราะว่าอะไรเหรอ ก็มันอร่อยครับ มีมันอร่อย และในตอนนั้นนะครับ กลับมาที่ Roblox เป็นยุคที่มีการใช้ระบบ UGC UGC เป็นระบบที่จะเอาหมวกเครื่องแต่งกายต่างๆ จากยูทูบเบอร์คนอื่น หรือว่า Content Creator คนอื่น มาใส่ในเกม Roblox นะครับ โดยสามารถตั้งราคาขายได้ แล้วเอาไปใส่ในเซิร์ฟเวอร์อื่นๆได้ ในช่วงนั้นนั้นเดคุงนั้นมีความเชี่ยวชาญในการแต่งตัวครับ โดยเฉพาะที่ Roblox นั้นมีหน้าตาที่บ้องแบ๊วมั่งในบางครั้ง เขาเลยสามารถคิดคลิปวิดีโอหนึ่งได้ครับ ในวันที่ 9 กรกฎาคมนะครับ เดคุงได้ลงคลิปปลาอะไรเอ่ย ซึ่งเป็นคลิปแอนิเมชันคลิปแรกของช่องเดคุงนะครับ และเป็นการจุดประกายครั้งที่ 2 หลังจากที่ทำคลิปแนวอิลูมินาติไปนะครับ ซึ่งนี่เป็นการเริ่มต้นของช่องเดคุง ในฉบับของแอนิเมชันคลิปสั้นครับ และสาเหตุที่ผู้คนเขานั้นอยากจะมาดู เพราะว่าตัวละครนั้นมีความน่ารักมีความบ้องแบวครับ อย่างที่บอกครับเป็นช่วงที่ UGC นั้นกำลังบูม เป็นเรื่องปกติครับที่จะมีการแต่งตัวแบบใหม่ ให้บ้องแบวขึ้น ส่วนใหญ่มักจะเป็นแนวหูแมวนะครับ หรือไม่ก็ทรงผมน่ารักน่ารักแต่งตัวชุดนักเรียนนะครับ ก็เป็นการล่อผู้คนได้อีกแบบหนึ่ง และในวันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับ เป็นยุคเดียวกันกับที่มีมอาริกาโตมาบูมในประเทศไทยนะครับทำให้ช่องเดคุงนั้นคิดไอเดียออกครับ เนื้อหาในคลิปนั้นเป็นเนื้อหาที่เดคุงนั้นทำการหาผู้คนสุ่มๆ และร้องเพลงตามนะอาริกาโตไป ทำให้ผู้คนนั้นต้องการที่ต้องร้องเพลงตาม ถ้าร้องผิดก็จะเปลี่ยนคนไปเรื่อยๆจนสุดท้ายเจอคนร้องตาม ก็จะเป็นการจบคลิป ซึ่งไอสิ่งนี้นะครับเป็นสิ่งที่ล่อผู้คนให้เข้ามาดู เดคุงเขาฉลาดครับ เขาทำการที่จะให้คลิปนั้นสั้นไม่ถึง 30 วิครับ เพราะผู้คนนั้นจะได้เข้ามาดูได้ และหวังว่าจะไม่เสียเวลากับชีวิตเกินไปที่จะมานั่งดูช่องเดคุงมากเกินไป ซึ่งนี่ก็เป็นการตีตลาดอีกแบบหนึ่งครับของช่องเดคุง ซึ่งไม่ใช่มีแค่คนไทยคนนี้นะครับที่เคยทำคือมีหลายช่องที่เคยทำแล้ว อย่างเช่นแอมแรคคูนซึ่งเป็นช่อง VTuber ที่ทำคลิปแนวเสียวๆครับนิกดีจีโอวากานีซึ่งเป็นช่องทำอาหารที่มาแรงในประเทศอเมริกาตอนนี้ และคุณยายลินจา ที่เป็นช่องทำอาหารแนวฮาที่มาแรงในฝั่งอเมริกา Dekungcaster TV ปัจจุบัน ยังไม่หยุดที่ทำคอนเทนต์แนวการ์ตูน Roblox ฮาๆและคิดว่าน่าจะไม่หยุดทำด้วยครับ ซึ่งนี่แหละเป็นหนทางความสำเร็จของช่อง Dekungcaster TV นะครับทำให้เดคุงนั้นเป็นแรงบันดาลใจจากช่องหลายช่องอีกมากมายนะครับที่อยากทำคลิปต่อไป ถือว่าผมนั้นก็เป็นแรงบันดาลใจอีกคนหนึ่งเลยนะครับ และก่อนจากกันไป ถ้าเดคุงดูคลิปนี้อยู่ผมจะขอขอบคุณมากที่เข้ามาดูนะครับ กดไลค์ Subscribe และช่วยกัน support ด้วยนะครับ ผม support กี่คนแล้วก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้ก็มันก็ <laughs> เยอะนะครับ และถ้าคุณอยากให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ และอย่าลืมนะครับว่าที่คุณอยากเป็นยูทูบเบอร์โปรดลงมือตอนนี้เลยครับ ก่อนที่วันเวลามันจะสายเกินไป
Give a little love.